น้องเล่นขาหลังอย่าน้องเอา เอา
แหม
ฮะอย่าเตะน้อง
เตะเอ้ย
อย่าเตะน้องอย่าเตะน้อง
นี่
เฮ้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 
น้องนอนแล้ว
น้องนอนแล้วนั่น
น้องนอนแล้วปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องหนูนั่น
น้องหนูหมอซะแล้ว รักหมอโอ้ยหมอหมอ หมอหมอ หมอหมอ
เอาเรื่อง
เอาเรื่องไหมหมอ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ขออภัยในความที่ผูกขาน้องจอยอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่า ครั้งแรกที่พี่ชายเขาจะเจอน้องชายเขา เราก็ขออนุญาต save ความปลอดภัยนะคะ ขออนุญาต save ความปลอดภัยเนาะแม่แม่เนาะ เพราะว่าเรายังไม่ ยังอะไรยังไม่รู้ว่า reaction ของจอยจะเป็นยังไงนะคะ ที่ได้เจอน้อง ได้สัมผัสน้องนะคะ เราก็จะขออนุญาต save พี่จอยนิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> แม่ก็ตื่นเต้น <laughs> แม่ก็ตื่นเต้นน้องเราไม่รู้ โอ้ยอ้อนแม่อย่างเดียวเลยไม่สนใจน้องเลย โอ้ยว้ายมาโต๊ดใส่น้องพร้อม ว้ายยังไงนี่ <laughs> ว้าย ว้ายจิมาไข่ โอ้ขาหลังมาถ่ายถอดกระทั่งตัวเนี่ย
ดมน้องดมน้อง
หอมหน่องไงลูกหอมหน่องเบิ้ง หอมหน่องอะไรดูวะ
ดมน้อง
หอมเบิ้งหอมเบิ้ง หอมบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นน้องอะไรบ่เนาะ น้องคนหน่อยบ่เนาะ
มา
หอมหอมเลยหอมเบิ้งหอมบ่บ่หอมเลย
แล้วบริงเรื่องกันไปอะไร
เออแต่แม่บ่เอาน้องเลยอู้น้องก็บ่สนใจโอ้ยตายแล้วไม่สนใจพี่จอยเลยหิวนมครับหิวนม
มาเล่นนี่
หอมเลย
แล้วไปอันนี้ไม่เดือนเบิด
ฮะ ไม่ยามทาง ยังยามหนู
หอมน้องแกเหรอน้องไหมลูกน้องหนูแหม
เออดมเลย
พอเบิดเปลี่ยนใหม่อ่ะ ลองเบิ่งพอเบิดวะ สิเข้าหาน้องบ่ น้องหนูแหม บ่สนใจหอนน้อง เอาแม่แม่ สรุปแล้ว พี่จอย เอาพี่จอยมาสนใจน้องเอา เอา ห่วย โมเมนต์ตะแล้ว แม่งหลายหลายแม่งกัดลูก
นี่ก็เตะนอก
สนใจแต่แม่ค่ะไม่สนใจตัวเล็กเลย
นี่ก็เตะนอกเลย
น้องมาทางหลังละเด้อน้องมาทางหลังละเด้อ
วู้
จับหางพี่จอยเลยพอมาแล้วจับหางพี่จอยจับหางพี่จอยเลย <laughs>
นั่นมันยากยากน้องเขา
พี่จอยย่านน้อง โอ้ยพี่จอยย่านน้องเด้อบัดนี้เด้อ ตายแล้ว นักเลงขาหลังกลัวน้อง
มา
<laughs> เอานักเลงขาหลังย่านน้อง เอา
แม่
ฮะอย่าเตะน้อง
เตะเอ้ย
อย่าเตะน้องอย่าเตะน้อง เฮ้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 
นี่ น้องนอนแล้ว
น้องนอนแล้วนั่น
ไปละน้องนอนแล้วปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องหนูเลยนั่น
น้องหนูไทย
ดมนี่ไงเอ็นมาคือกันบ่
โอ้ยป้านัน
มันเป็นหมาหน่อยบ่แม่เด้ โอ้โหมันคือตาเด้อนั่นน่ะหูยันน้อง
โอ้ยป้านันแม่ FC มาพี่จอยสิซอยเลี้ยงน้องวะนะ โอ้ยแม่แม่เอ้ยพี่จอยสิเตะน้อง
หนูบ่สนใจเลย
ไปลูกไปข้างนอกไปลูกไปเที่ยวของเดียว เดี๋ยวพี่จอยจะไปเที่ยวแล้วแม่แม่ ตัวเล็กก็จะนอน โอ้ย เป็นตาหนาย ไปแล้วไปแล้วโอ้ยเนาะ กลัวน้องค่ะกลัวน้องไม่เท่าไหร่ไปมามาสิเตะน้องโอ้ยเนาะ สิขาหลังใส่น้อง ครั้งแรกเนาะแม่แม่เนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันรอบหลัง รอบนี้เขาอาจจะแบบแปลกๆกลิ่นนะคะเขาอาจจะไม่ชินกลิ่น รอบนี้พี่จอยอาจจะบ้านชินกลิ่นน้องเนาะเดี๋ยวไว้รอบหน้าพาพี่จอยเข้ามาหาน้องใหม่ค่ะ เอ้ย วันนี้คุณหมอก็ เข้ามาดูนะคะเดี๋ยวเรา รอดูว่าคุณหมอจะว่ายังไงนะคะสำหรับ เจ้าตัวน้อยของเรานะคะ ส่วนทางหมอนัทนะคะหมอนัทเข้ามาแล้วนะคะหมอนัทบอกว่า รอให้น้องโตและแข็งแรงกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยมาเอ็กซเรย์ดูข้อเท้าน้องนะคะ ส่วนพี่จ่อยก็ไปผูกอีกฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่นาง ถ่ายให้ดูนะคะไม่ได้ไกลมากเนาะ นี่ค่ะเนี่ย หน้าบ้านเราเองนะคะ พี่จ่อยอยู่ตรงนี้ผูกตรงนี้นะคะ มึงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคนน้อยเอาคนน้อย เดินตามแม่เดินตามแม่ นะคะจะกินนม อยากจะกินนมอีกแล้ว คุณแม่ก็โยกแรงแรง อ้าวนอนแล้ว โอ้ยโอ้ นอนลูกนอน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  นอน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  <laughs> ไม่ลงตัวสักทีโอ้ยเนาะ เดี๋ยวคุณหมอจากสุรินทร์นะคะ จะมาดูอีกทีหนึ่งส่วนคุณหมออลงกรณ์มหันนพนะคะ จะเข้ามาวันที่ 18 นะคะ คุณหมอแจ้งมาว่าจะเข้ามาวันที่ 18 สำหรับคุณหมออลงกรณ์มหันนพเรานะคะ เดี๋ยวให้เจ้าตัวเล็กพักผ่อนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอน คุณหมอจากทางสุรินทร์มานะคะ คุณหมอจากทางสุรินทร์มาถึงแล้วนะคะ
คล้ายๆเหมือนเท้ากระปุกใช่ไหม
แต่ก็ดึงปกติ
ไม่แล้วบางทีมันอาจจะ คือต้องรอดูสักระยะหนึ่งว่าการยืดแต่มันอาจจะยืดยังไม่สุดแต่ถ้าเกิดว่าผ่านไปสัก 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์แล้วยังอยู่ลักษณะอย่างนี้ก็แสดงว่าข้อเราอาจจะต้องใช้วิธีการ เขาเรียกไม่ใช่ดามเขาเรียกว่าดึงข้อดึงข้อ กายภาพบำบัดอะ
อันนี้กำลังพูดเรื่อง
ข้อ มัน เพราะบางที
ขาน้องนะคะ
การเป็นลักษณะแบบนี้มันอาจจะเป็นตั้งแต่อยู่ในท้อง
ข้างซ้ายที่น้องจะมีแบบไม่ยืดสุดยังมีงอๆอยู่
เป็นในท้องมันเป็นลักษณะของเท้ากระปุกอ่ะ จะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่อยู่ในท้องก็ถือว่า
คล้ายๆแล้วคุณหมอเรียกเท้ากระปุก
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้ชีวิตแต่เขาก็สามารถที่จะดำรงชีวิตได้ปกติ
ใช่ค่ะเดินได้นอนได้ลุกได้อะไรปกติ
นั่นแหละครับ
ไม่ได้แบบ
มันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรต่อการใช้
ก็ไม่ได้แบบ
พ่อ
ชีวิต
ต้องถามพ่อเขาเพราะพ่อเขาเป็นคนเข้าไปจับแล้วเจ็บไหม
เขาก็สะดุ้งของเขาอยู่
มีสะดุ้งหน่อย
เดี๋ยวเขาไปจับ
แต่พ่อเขาเข้าไปจับค่ะ
เดี๋ยวนะ ถ้าเข้าไปจับ
จับขาให้คุณหมอดูหน่อย ก้นเก่ง
เตี้ยอย่างเงี้ยชนดีนะครับ
น่ะเห็นไหม
เดี๋ยว ถ้าหมอเข้าไปจับเขาจะนั่นไหม
ไม่
ไม่ค่ะหมอเข้ามาเลยค่ะอ้อมเข้าทางประตูก็ได้ค่ะหมอจะได้ไม่ต้องก็ได้รูมันเล็ก
เย็น
คุณหมอ
ทำไม่ทำนี่
จะดูขาให้คุณหมอมาทางนี้ค่ะ
ครับ
ไปฝั่งนี้เดี๋ยวเราก็ไปฝั่งนี้
พ่ออย่างนี้นะ เอ้า
ไม่เป็นไรหมอ
เนี่ยชนพ่ออย่าง ชน
<laughs>
อ๋อมันเป็นข้อที่มันนั่นครับ มันไม่ได้บวม ไม่ได้เจ็บเพราะ
ค่ะ
ครับ
กดไปนี่ไม่เจ็บ
ครับ
มันเป็นตั้งแต่กำเนิดครับ
อืม
เป็นตั้งแต่กำเนิด
ใช่เพราะว่าข้อมันไม่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง
ต้องทำยังไง รอดู
ลองใช้วิธีน้ำอุ่นประคบแล้วก็ทำกายภาพบำบัดครับ
โอ้ย
เพราะว่าเขาไม่ได้เจ็บไม่ได้ยกเท้าหนีเลยไหมถ้าเรา
ไม่
ค่ะ
กดถ้าเขาเจ็บปุ๊บแล้วเรากดเราบีบเนี่ยเขาจะยกเท้าหนี
อืม
แต่นี่คือ
เพราะว่าตอน <laughs> รักหมอซะแล้วเพราะว่าตอนคลอดเขาลงตะแคงลงไงคะเขาไม่ได้ลง
ดูนะนะ
<laughs> รักหมอซะแล้ว รักหมอโอ้ยหมอหมอ
กดด้วยนะ
หมอหมอ
กดด้วยนะ
หมอหมอ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องไหมหมอ
ว่า
ไม่เป็นไรหรอก
FC หนูนะลูก FC หนูนะโอ้ยครู หมอ โอ้ย
นี่ขนาดแค่ไม่กี่วันนั่นเอง
2 วัน
สองบ้านหมอ
นี่
FC หนูนะนะ
ถ้าเป็นคนมันจะเหมือนเท้ากระปุกตั้งแต่เกิดนะครับ
อ่า
ค่ะ
ข้อเท้ามันเป็นอย่างเงี้ย
อ่าครับ
แต่นี่คือลงน้ำหนักได้ปกติครับไม่บวมไม่เจ็บ
ครับ อืม
ไม่ได้มีอาการอักเสบ
ครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นตั้งแต่อยู่ในท้องครับ
ครับ
เท้าเขาอาจจะเหยียดไม่สุดตอนอยู่ในท้องเนาะ
นะครับ
ค่ะ
อาจจะงอแล้วอาจจะ เขาเรียกเอ็นมันอาจจะยึดเอาไว้
ครับ
แต่ข้อนั่นอยู่ครับ ไม่เป็นไรหรอก
นี่ คุณหมอมาหาผมแล้วนะครับ เอ้ยดูดูดูเอ้ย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 กินนมกินนม กินนมจ้ะนะ ผมขออนุญาตกินนมก่อนนะครับกุยกุยตาเอกของเก่งเก่งมากเลยโอ้ยสอบแววตั้งแต่เด็กนะคะเพิ่งได้2 วันดูซนมากเลยมีการหยอกล้อกับคุณหมอด้วย <laughs> ลูกชายแม่นาง เอ้ยนี่เนาะเขาบอกว่าน้องชายพี่จ้อย <laughs> น้องชายพี่จ้อยเชื่อไม่ทิ้งแถวนะคะ ก็ คุณหมอ ก็ดูเบื้องต้นคุณหมอคิดว่าน่าจะเป็นเท้ากระปุกนะคะเท้ากระปุกข้างนี้นะคะเหมือนกับประมาณว่าน้องอยู่ในท้องแล้วน้องท่าอยู่ของน้องมันเหยียดไม่ได้ทั้งสองข้างเนาะก็ ค่อยๆนะคะนวดค่อยๆประคบนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีเองแล้วก็คุณหมอก็ให้ควบคุมเรื่องของน้ำหนักตัวเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำหนักตัวเยอะเกินไปอาจจะส่งผลนะคะให้ข้อขาข้างนี้มี การอักเสบได้เนาะก็ยังไงนะคะฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่จันทิพย์น้องบุญหลายจ่อยพี่บุญ แล้วก็น้องชายนะคะน้องบุญรักด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ